สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะรวมถึงเพื่อแฟนรายการ Food t r a v e TV ค่ะพบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูข้าวผัดผงกะหรี่ไก่กันค่ะเป็นเมนูที่ทําง่ายนะคะรสชาติดีแต่ว่าเครื่องเนี่ยอาจจะเยอะไปสักนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นไปชมบรรกานเลยค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะสําหรับส่วนผสมนะคะชมจะต้องเตรียมข้าวสวยค่ะหอมใหญ่แครอทเนื้อสันในไก่นะคะหรือว่าจะใช้เป็นเนื้ออกไก่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ซอสถั่วเหลืองซีอิ๊วขาวเนยจืดลูกเกดถั่วลันเตาพริกไทยป่นกระเทียมสับละเอียดผงขมิ้นผงกะหรี่และสุดท้ายคือน้ำตาลทรายค่ะวิธีทำนะคะคุณผู้ชมก็เตรียมในส่วนของการหั่นผักต่างๆนะคะวันนี้เล็กจะใช้หอมใหญ่แค่ครึ่งหัวนะคะ,ะเพราะว่าปริมาณที่เราเสิร์ฟเนี่ยประมาณ2-3ท่านเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะต้องนำม,มาหั่นเต่านะคะเสร็จแล้วพักไว้นะคะตอนนี้คุณผู้ชมก็ต้องมาเตรียมส่วนของแครลลอทนะคะวันนี้เล็กใช้แครลลอทประมาณ50กรัมนะคะเพราะฉะนั้นก็จะใช้ไม่เยอะนะคะประมาณนี้ก็พอ ปอกเปลือกนะคะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะต้องมาหัน่นเตาเหมือนกันค่ะตอนนี้เราก็ได้หอมใหญ่และแครอทนะคะที่หัน่นเตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็มาเตรียมในส่วนของเนื้อไก่นะคะวันนี้เล็กใช้เป็นเนื้อสันในนะคะหรือว่าคุณผู้ชมใช้เป็นเนื้ออกไก่ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าจะต้องไม่มีหนังแบบนี้นะคะจากนั้นหั่นเป็นเส้นยาวนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเต๋าค่ะสำหรับเนื้อไก่นะคะเราจะหั่นเต๋าให้มีขนาดใหญ่สะหน่อยนะคะประมาณนิ้วคืนนิ้วนะคะไม่เล็กมากจนเกินไปเพราะว่าเวลาที่เรานําไปผัดนะคะเนื้อไก่เขาจะหดตัวลงอีกค่ะ จะจะขั้นตอนนี้ได้นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็เตรียมส่วนผสมทั้งหมดนะคะแล้วก็ไปผัดในกระทะกันได้เลยค่ะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะจากนั้นคุณผู้ชมก็ใส่เนยจืดลงไปนะคะรอให้ในายเอ่อรอให้เนยนะคะเริ่มละลายค่ะพอเนยเริ่มละลายดีแล้วนะคะคุณผู้ชมก็เติมกระเทียมลงไปได้เลยค่ะผัดให้พอหอมนะคะ ตอนนี้เราก็จะเติมเนื้อไก่นะคะรวมถึงแครอทลงไปค่ะแครอทนะคะค่อนข้างที่จะสุกได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นเราจะผัดพร้อมกับเนื้อไก่แบบนี้ค่ะจะได้สุกพร้อมๆกันตอนนี้นะคะเนื้อไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะตอนนี้เราจะเติมในส่วนของหอมใหญ่ลงไปค่ะ ตามด้วยถวั่วลันเตานะคะลูกเกดค่ะตันนี้ก็ผัดให้เข้ากันนะคะคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนเนื้อ,อเนื้อไก่นะคะให้เป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะคะตามชอบค่ะหรือกระทั่งลูกเกดนะคะจะใช้เป็นลูกเกดแบบสีดำก็ได้เหมือนกันค่ะตอนนี้จนส่วนที่เราผัดเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เริ่มเติมในส่วนของผงขมิ้นนะคะลงไปตามด้วยผงกะหรี่ค่ะรวงรสเลยนะคะใส่พริกไทยป่นลงไปซอสถั่วเหลืองสีอิ๊วขาวค่ะและน้ำตาลทรายผัดให้เข้ากันดีนะคะเดี๋ยวเราจะเติมข้าวลงไปเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ ตอนนี้เครื่องทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะเติมข้าวลงไปค่ะในการผัดข้าวนะคะอย่าลืมที่จะต้องใช้ไฟแรงนะคะเนี่ยเนี้ข้าวาก็จะเละได้นะคะเราต้องการผัดให้ข้าวเนี่ยเขาแห้งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ไฟแรงค่ะสำหรับข้าวที่นำมาผัดน,นะคะเล็กแนะนำว่าคุณผู้ชมควรจะใช้เป็น ข้าวหอมมะลิเก่านะคะหรือว่าข้าวเสาวให้นะคะเพราะว่าเ็ดข้าวนี่เขาจะเรียงเดได้สวยกว่านะคะแล้วก็ไม่นิ่มเนเกินไปด้วยค่ะโอเคตอนนี้เราผัดนะคะจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มแห้งแล้วก็ข้าวเนี่ยนะคะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองจากผขางขมิ้นแล้วก็ผงกะหรีดีแล้วแบบนี้ค่ะโอเคคุณผู้ชมเตรียมจานแล้วก็ร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับข้าวผัดผงกะหรีไก่ของเรานะคะวันนี้เราจะเสิร์ฟในถ้วยแบบนี้นะคะเป็นถ้วยทรงสูงที่เวลาที่เราโปะข้าวออกมาแล้วเนี่ยก็จะดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะใส่ข้าวลงไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องกดให้แน่นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดกดไม่แน่นเนี่ยเวลาคุณผู้ชมนำถ้วยออกมาแล้วข้าวก็จะแตกนะคะ มันก็จะไม่อยู่เป็นรูปทรงเหมือนที่เราทําตอนนี้แล้วค่ะและสสำหรับอัตราส่วนนะคะคุณผู้ชมสามารถไปชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะที่ f o o d t h a v e l t v นะคะมีการลงรายละเอียดอัตราส่วนต่างๆน,นะคะคุณผู้ชมสามารถทำออกมาเหมือนกับที่เ็กทำแบบนี้เป๊ะเลยค่ะ โอเคตอนนี้ข้าวของเราก็แน่นดีแล้วนะคะแล้วก็จะเติมนะคะด้วยแตงกวานะคะแล้วก็มะเขือเทศน,นะคะอันนี้ก็จะช่วยให้อาหารหน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือหน้าตาของข้าวผัดผงกะหรี่ไก่นะคะคุณผู้ชมสามารถทำเองได้ที่บ้านแบบนี้แล้วค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนกับพุงตะหลือกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ